คนนี้ชื่อบอนติดโซเชียลมากๆวันๆไม่ทําอะไรนอกจากกดโทรศัพท์แต่บอนกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ขับรถเปิดประทุนใช้แบรนด์เนมกินหรูอยู่สบายได้เที่ยวรอบโลกเพราะอะไรน่ละลหะมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่บอลท่องโลกออนไลน์เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำพลับบิเชอร์แอป บอลดูจนจบแต่ทำไม่จบแค่นั้นเพราะท้ายคลิปบอกว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน p r ับ i ิเชอร์แอปได้ง่ายๆบอนสนใจแล้วทำการคลิกลิงก์ทันทีหลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอนก็เปลี่ยนไปว่าแต่บอลสร้างไรายได้จาก p r ับ i ิเชอร์แอปได้ยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับ p r ับ i ิเชอร์แอที่ว่านี้เป็น Social Commerce ในยุค New Normal ที่มากกว่าอ e ีคอมเมิร์ซทั่วไปครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้าแต่ยังรวมบริการโรงแรมสายการบินหนังสืออาหารเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิตบอนได้เลือกสินค้าและบริการของพลับบิเชอร์แอปที่เขาสนใจแล้วนำลิงก์จากพลับบิเชอร์แอปไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเองทั้งใน f a c e b o o o YouTube Instagram t i k ็อ k รวมถึงเว็บไซต์อยู่มาวันหนึง่งเกดนั่งดูคลิปใน Facebook ถ่ายไปถามา ดันมาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจนเกดสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันทีหลังจากเกดชำระเงินเรียบร้อยบอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติเช้าวันต่อมาฟลุกกำลังหาที่พักในภูกเก็ตเเซิร์ชหาทาง o o g l e เผอิญไปเจอโพสตแนะนำที่พักของบอลฟลุก,กคลิกเข้าไปดูจากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงินคอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีกบ่ายวันเดียวกันเอ กำลังเล่นทิกตอกตามปกติเหมือนทุกๆวันจนไปเจอโพสต์ของบอลที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิวเอสนใจกดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงินบอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีกสรุปคือถ้าเต้ซื้อจกักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์อามซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้นซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทางอิน t a g r a m ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้นนี่แหละต้นเหตุที่ทําให้ชีวิตของบอลดีดีสามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวที่สําคัญคือทําได้ง่ายมากใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละสนใจสร้างธุรกิจผ่านพรบบอพเบชแอปคลิกเลย